ครับปลาเผาครับปลาเผาไอ้ข้อหมูย่าง ของหวานสมผักจอดเบื้องใดก่อนครับ หลายแนวอยู่
คันบ่เอาก้อยนี่ก้อยให้เอาบ่ จ่ายยังหน่อยสิ
ครับ เออเออเอาเอาพี่
คือสิบ่ได้กิน เอาหยังคะ
สุจิมาจำไหวว่าสัตว์
จำไว้ มาจำอย่าง
ยังบ่ทันได้ถอดอยู่
นี่ละนี่ละจะบ่ถอดเสียงกะสร้าง ไปอ่ะ
ปลาเผา ไฟอ่อนๆครับไฟอ่อนๆนี่ย่าง
เบิ่งชุดผัก
หูหมู นี่ครับปลาเขาจัดเป็นชุดครับ ชุดผักอ่าชุดผัก
อันนี้ไปอยู่บ่ถูกหม้อง
เออนี่ครับ
ข้าวปุ้นให้เป็นถาด
อืมข้าวปุ้นเนาะให้เป็นถาดมาเลยนี่ส้มผักครับ
ชุดละร้อยห้าสิบ
ส้มผักกระสอบใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่กระสอบละสิบบาทบักใหญ่
มันพิเศษแต่ตัวนี้ออก
เห็นบ่ เออนะกระสอบบักใหญ่นี่ครับ ประเภทผักผักสดๆจากสวนอยากให้พี่น้องมาเห็นว่าถ้ามาสวนนางแพงนี่พี่น้องได้ของสดทุกอย่างแหละครับนี่เบิ่งเลยครับ ผักสดๆจากสวน มัน นี่ครับ ปิ้งเผาเผาปิ้งย่าง ช่วงปีใหม่กล้วยก็จากสวนบักอื้อจากสวนข้าวโพดจากสวน นี่เห็นบ่อาหารเฮาคอยเฮ็ดขึ้นนะฮะเฮาคอยขึ้นโต๊ะเทื่อละเล็กละน้อยเฮาบ่ได้เอาขึ้นไว้โลดอยู่นี่เฮาจะเน้นสำหรับลูกค้ามาคุยกันนะในตรงนี้พี่น้องกำลังจะไปหาของปลามาไว้ถ้าขายตลาดวันอาทิตย์ยามมื้อเช้าก็มาเอาแนวอยู่แนวกินอ่าใส่กระเป๋าไว้เบิ่งรถเบิ่งรถถือว่าสะดวกสบายครับ รถลูกก็มีรถรับส่งยามเช้าเฮาจะเห็นนี่คือชุมชนฮักแพงเฮาน้ำตาลหรือความดันขึ้นกี่หลอด มันหนักอยู่ดิ
มันบ่นี่หรอก
เออย่างหมูย่างปลา
แต่ว่าอันนี้เราว่าถ้าขึ้นสูงบ่ปานใดแต่ว่าถ้ารถละ
ถ้ารถระดับเป็นบ่
สูงโลด อ่าเทื่อแตกเทื่อแตนโลดเด้อถ้ารถ
มื้อนี้ปิ้งตับบ่มีมีแต่ปิ้งเอาเนื้อนี่นี่ให้หลานนี่
ตลาด
ยายแน่นย่ำมือมีกุ้งก็มากุ้งนี่มื้อนี้บ่มีกุ้งก็มาซื้อมาอุดหนุนซอยเออพาหลานไปโรงเรียนไปปลอดภัยยายเอ้ย
ไปหาตาพี่ไปแข่งกีฬา
โอ้ยไปแข่งกีฬาบ่หน้าขาวเว้ยมื้อนี้เป็นตาแพงเว้ย
แป้ง เออ ทาแป้ง
นี่ นี่ยายแพงยายแพง
เออ บอกคะแนว่า
ยายยายแพงแต่ไม่แพง
<laughs> ว่าอันอยู่ตลาดอันพ่อใหญ่ซึ่งตอดพี่มด
มื้อนี้สมผักเด้อสมผัก สมผักครับขั้นเองจากสวนปลอดสารปลอดภัย ปลอดฮอดผู้ขาย
ผักสดสด เก็บมาใหม่ๆร้อนๆค่ะ
นี่เฮาเฮ็ดใส่
นี่ครับ
ใหม่จากรถสดจากสวน
ปลาเผา
ไม่จากรถสดจากสวนเห็นบ่นี่
สดจากสวน
บ่แม่นสดจากทะเลเนาะ
ของยายแพง
ของยายแพง อ่า ยายแพงฮักแพง ถือกันขนาด
<laughs>
เอาเอาคืนจัด ได้ไว้ยาย
เอาใส่กระจาดบ่หนู
จ้าแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพักหนูจะเอาใส่
นี่ครับ เป็นตลาดแลกเปลี่ยนยามเช้าเราจะเห็นว่า
แต่ว่าแม่คันแต่แรงว่านี่ผักกาดผักอัน
ชุมชนบ้านเฮานี่เป็นแนวใด
ซอยเบิดละมื้อ
นี่ครับ เป็นตลาดแลกเปลี่ยนยามเช้า
มาก่อนเลย
ยายแพงเราปลูกผักผักเรามีความสามารถในด้านการปลูกผัก
สิได้ไปเอาเงินอยู่ใน
เราก็
อันเดี๋ยว
เอาผักมาส่งยามเช้ายามตลาดวันอาทิตย์
แต่ก่อน เดี๋ยวไปเอาเงิน
เราก็มา แล้วก็คั้นส้มผักนี่บอกว่าแซ่บเลยผู้ใดผู้ใดคันบ่ทันได้กินส้มผักยายแพงอย่าฟ้าวเป็นหยังเด้อ คันแม่นว่าเจ็บว่าป่วยว่าไข้ก็ให้ฟ้าวกินยาไว้ต้องได้มากินส้มผักซะก่อน เออ เอาเอามาดู บักใหญ่เด้ ถุงหนึงถุงหนึงนี่บักใหญ่
กระสอบ
ต้องเอิ้นว่ากระสอบ
<laughs>
สิบบาทเด้นี่
อิ่มอิ่มละสิบบาท
เออสิบบาท บอกว่าขายเอาหยังเฮาเอาใจเนาะยายเนาะ
จ้า
เออห้าบาทสิบบาทเฮาเอาทุกเช้า
แบ่งปันพี่น้องกิน อันนี้ซื้อข้าวโพดอ่ะยายซื้อข้าวโพด
เฮา โอ้ครับผมขอบคุณนี่แม่ เฮาแบ่งปันกัน ในตรงนี้ ถือว่า เฮาเอาความสุขเฮาบ่เอาหลายแต่เฮาเอาทุกเช้า
พอได้กิน
ก็พอได้กินได้ใช้
พออยู่ได้
เออนี่ครับ
หอมไป
เพื่อนเฮารักษาคอนเซปต์ได้คือเก่าได้เพื่อน
อะไร
ย่างแบบไม่ไหม้
โอ้ย่างแบบไม่ไหม้
เออ
แม่น ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดนี่แบบไม่ไหม้
นี่แต่ลูกชายเพิ่นไปซื้อมาก่อนเพิ่นบอกนี่นี่อยู่หลังค่ะ
แรกแรกแรกเอากบมาให้ในเด้อ
เออตัวคือบ่เอากบมานำเพื่อน
ยามหนึ่งเป็นยาม
เอาเมื่อวานเฮายังบอกอยู่นั่นเด้
แบบเดิมเด้อ
มันเปรี้ยวสอดนะหนู ทอดมันเปรี้ยวแซ่บเด้
ทอดอยู่แม่ทอดทั้งมันแก้วทั้ง
ใส
นี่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 
อันมาเลยเอื่อย
ตัวตัวคีบออกไปเลยมัน เอาไปล้วนเอาว่าซั่นมันจังสิเร็วตัว คือ
ไปโลด
มาเฮาต้องมีอาชีพ อย่ามาอยู่ซื่อหาแนวมาขายนำพร้อมผ้าเฮ็ดแล้ว ปลา ลูกกระสุกบ่
ย่าง
ไปโลด
ก็ดี
นี่ครับ ข้าวปุ้นขนมจีนเฮานี่แบมแบมครับ อ่านี่
ให้เป็นถาด
พ่อ พ่อค้ามาส่งทุกเช้าครับใหม่ๆอ่าใหม่ๆทุกเช้านี่ครับเพิ่นมาส่งตลอดบริการดีขนาดครับทุกเช้าเพิ่นจะมา
จ่ายให้หน่อยค่ะ
ฉะนั้นพี่น้องบ่ต้องห่วง นะนี่ครับ ขนมจีนแบมแบมอยู่ไสครับโรงงานเฮา
อยู่บ้านบกหนองทันน้ำ
โอ้มันบกน้องฮาน้ำเฮานี่
แม่น
โอ้นั่นนั่นนั่น
กำพักเบิ่งแหน่มันโหด
ยายสมัย
อันปลาเผาชุดจักบาท
ปลาเผา
ละร้อยห้าสิบจ้ะ
ชุดละร้อยห้าสิบปลาเผา
เอาชุดหนึ่ง
เจ้ากรีดยางจากสวนตอนนี้
สอง
สองสวนเออมือละห้าหกพันครับ
อุ้ย
วันละห้าหกพันบาทสองสวนบ่แม่นธรรมดาเด้ครับสองผัวเมีย
กระทะ
นี่
สะพ่องามเนาะสะพ่อหนาพองเนาะ
มีตอนมันนั่นก็อย่าหัว
เน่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 รถเจ้าขึ้นเรียนเอง เออเออโอ้ยบางทีล่ะบางทีล่ะ
อู้เขาป่า
แม่นเผาป่าได้หมื้อนี้เอาไปให้
ยังว่า
ยายจันกินนะ
เป็นตาแสบเว้ย
หมูข่อยเต็มตู้พ่อใหญ่จันเอาหมูมาเฮ็ดหมูหวาน
เออ โผดร้ายพ่อยายจัน
เฮ็ดหยังขาดแต่หมู
เออ
โว้ย
บ่พอ
ไหวจะถาม
มือมือนั่น เกียอ้าวพ่อใหญ่ผุนลูกสิ้นยังคือสะอยู่
เมื่อ
ลูกสิ้นคือบ่มี
ซื้อลูกซีนเมื่อไปหอยไว้กันไปหอยไว้รถว่าสั่นหมากิน
หากินหมด
ระวังเด้อซื้อปลาเมื่อมื้อนี้เอาไปหอยไว้บนเก่าเด้อ
เอาเข้าไปในเสียง
บ่ นี่ครับ
ตามสบายเลย
เจ้าของปลา ตัวสุดท้าย มาแล้ว
คนเบียดให้เราเอาโลดสิว่าจังสั่น
ตัวเท่าไหร่คะ ตัวละร้อย
ชุดละร้อยห้าสิบ
มื้อนี้เบิดแล้วครับ เมนูปลา
เหลืออีกชุดนึง
อืม
สวย
เออคนสวยคนสวย
ท่านนี่เป็นบ่ค่ะนี่
โอ้ยพอดีแสบด้วยนะ
หมู่บ้าน
พอดีแสบพอดีแสบ
แม่น
อ่า พอดีอร่อย พอดีอร่อย ครับ
อยู่โพไซเพิ่นสิมีอ่าเปิดเปิดร้านกับเขาวอยู่ร้านนึง หน้าเลยเด้หน้าตลาดเลย เห็นบ่คะตรงนั้น คนที่ผ่านเลย
ขวกกระรุ่ง นี่ลูกสาวผม กำลังจะทอดไข่หงส์ครับจังหน่อย
ไข่หงไข่
อืม
หมูไม่ก็จังไข่เตา นี่ว่าไข่ มือไข่หงก่อน
อ่าเข้าไปเข้าไป
อ่าแต่ก็ลาบ
มันเป็นตับยัง
เอาไอ้
ไข่หงส์
หนูสิมาจำเงินไว้
<laughs> นี่นี่
เดี๋ยวหนูสิบ่ได้กิน
สุจิมาจำไหวว่าสัตว์
จำไว้
มาจำอย่าง
ยังบ่ทันได้ทอดอยู่
นี่ละนี่ละจะบ่หอดยังกะสร้าง
เออ
มัดไป
นี่ครับ เอาทอดเริ่มเอาลงครับน้ำร้อน น้ำมันร้อนๆเราก็เอาลงนี่ ค่อยเอาลงครับ ค่อยเอาลง มีไข่หงส์ ไข่เต่า นี่ม้วนที่ทอดแล้ว เห็นบ่นี่นี่เตรียมกำลังจะทอด เฮาก็จะมีแบบ เคลือบงา อันนี้เฮ็ดเองนะครับนี่ฝีมือคุณอมล เฮ็ดเองครับ ผมก็เป็นผู้ซีม เป็น คิว ซี อันนี้ พวกที่เฮาบ่ได้ใส่งานี่เฮาสิเตรียมเอามาเชื่อม เชื่อมใส่น้ำตาล นะที่พี่น้องไปเห็นขนมไข่หงส์ไข่เต่าที่มันมีแบบน้ำตาลแล้วก็มีแบบงา นี่คือการเชื่อม นะเชื่อมเพื่อให้ติดหวานจากน้ำตาลนะครับ
หวานตัดขาเลย
พอเฮาคลุกใส่น้ำตาลแล้วพอมา ไว้แห้งจักหน่อยมันก็จะขึ้นซาขาวๆนี่คือวิธีที่เฮาเฮ็ด นะครับ นี่เป็นการเคลือบ เคลือบน้ำตาล
ต้องใส่หอมด้วยแหละแต่
อืม บางคนที่เพิ่นมักเพิ่นก็ใส่หอมนำ
โหบเจสสิก้าว่าเอิ่นไป
นี่ผู้มาซอยขายมื้อนี้
มวยคนซื้อ
นี่เทิงเทิงมาซอยขายเทิงมาซื้อ
คนซื้อ
แม่ค้าออนไลน์นี่ แม่ครัวออนไลน์แม่บอลแม่ค้าออนไลน์ เออ
แม่ครัว ยูทูบ
แม่ครัว YouTube กำลังทอดกล้วย ยายสีเราบ่กินบักหมี่ ยายสีกินปลาเผามื้อนี้เออขอบคุณคร
แต่อาหารัเบาๆกินปลาเผามื้อนี้
บ เออ ลูกสาวผมมาจากกรุงเทพก็บ่ได้อยู่ได้เซาเด้มาก็มาขายกบเพราะว่าแม่เลี้ยงกบไว้ท่า เห็นบ่มีกบมีกรบมา หัวมาแต่ไกลครับอีแม่ข่อย